สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน วันนี้เล็กจะมาปลูกข่าตอนกลางคืนอีกแล้ว นี่ปลูกไปแล้ว ปลูกไปแล้วจะเอามาให้ดู อันนี้คนรู้จักให้มา เล็กไม่ได้แบบว่าสั่งซื้อข่ามาจำนวนเยอะๆนะคะ พอดีไปเจอนานิกรเขาก็ คำพูดของเขาอะสอนเราได้ เวลาแบบที่เขาจะปลูกอะไรสักอย่างอะคือเขาซื้อมาต้นเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม ต้นเดียว เพราะทุกอย่างมันคือการลงทุน ลงทุนถ้าเราเอาเงินไปซื้ออะไรมาเยอะๆ ถ้า มันไม่ได้ดั่งใจเราที่คิดอะค่ะ มันอาจจะแบบตายบ้างอะไรบ้างเราจะขาดทุนแล้ว เงินมันจะจม เราไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แต่ว่าคือทุกอย่างมันต้องใช้เงินก็ให้เป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ เล็กก็เลยแบบ เขาก็ให้มานะคะ อันนี้คือให้ขามาละเล็กจะให้ดูว่าคือเนี่ยมันเพิ่งตั้งหน่อ มันก็ใหญ่นะทุกคน มันเป็นข่าเหลืองหรือข่าขาวก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน วันนี้จะมาปลูก นี่ดินดีมากเลยค่ะ สวย จริงๆปลูกลงไปแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะเอาหน่อลง เนี่ยค่ะ ขออภัยในแสงนะคะ นี่ ตั้งลงไปอย่างเงี้ย คิดดูว่าแบบแค่มันตั้งหน่อขึ้นอย่างเงี้ย มันยังใหญ่มากเลยนะ เป็นข่าใหญ่นะคะ ไม่ใช่ข่าลิง ถ้าข่าลิงอ่ะ ข่าแดงอ่ะ ข่าลิงขาแดงอ่ะ มันจะเล็ก นี่ค่ะ อันเนี้ยมันก็จะสูงขึ้นเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วมันก็จะมีหน่อแตกออกมาจากหนึ่งหัว เหมือนกัน โอ้จะให้ดู ตรงเนี้ยถ้าตรงไหนที่เราแบบ ที่เรารดน้ำน่ะทุกคนมันจะมีมดแดงไฟ มดคันไฟอ่ะ ไปใกล้ไม่ได้ออกแสบออกร้อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอังกาบหนูเราก็เก็บไว้เป็นสมุนไพรนะทุกคน และเมื่อกี้เล็กก็ปลูก นี่ค่ะ ปลูกง่ายมาก ง่ายที่สุดก็มะเขือเทศนี่แหละ นะปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้นะคะ เล็กลงมะเขือเทศบ่อยนะ แค่รดน้ำแล้วก็ถ้ามีน้ำจากเศษอาหาร น้ำล้างปลาอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนที่เก็บไว้อะพวกเศษอาหารอะเอามารดนะ คือสวยมาก ดินดีด้วยนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยนั่นเล็กปลูกไป1 2 3 4 5 6 7 7 วัน 7 ต้น แค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็โต อันนี้เกิดจากการ หว่าน เทแบบพวกส้มตำเศษอาหารลง ที่มี เม็ดของมะเขือเทศนะคะ มันก็เกิด เราไม่ได้ซื้อมา ไม่ได้ซื้อเลยค่ะ ต้นเล็กๆแบบเนี้ยขยายพันธุ์ได้ไวมาก ง่ายๆไม่เหี่ยว ปลูกง่ายที่สุด ส่วนอันนี้ก็เป็นข่าค่ะ เนี่ยอันนี้กลุ่มใหญ่เลย ขุดมามีดินติดด้วย รับรองยังไงก็ติดและต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน คือตรงนี้ดินจะร่วนซุยแล้วก็เลยปลูก เวลาขุดลงไปขนาดยังไม่รดน้ำนะทุกคน คือมันร่วนซุยดีมาก มันก็จะทำให้เราแบบขุดขาได้ง่าย นะคะ แต่ตรงนั้นก็กองฟาง ปุ๋ยเราเยอะมากค่ะ ปุ๋ยธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวที่เล็กตอนกิ่งเอง เนี่ย ตั้งกระถางลงเลย เพราะจากการปลูกมะนาวใส่วงบ่อคือต้นใหญ่มากแล้วก็ดกมาก ตอนนี้กำลังออกดอกเพียบเลยนะคะ เรามะนาวเนี่ยเคยแบบไปโยกไปเคลื่อนไปย้ายเนี่ย สมมุติว่าเราย้ายออกจากกระถาง มันตายทุกคน แล้วมันไม่ค่อยโต คือบางต้นมันอาจจะไม่ตายแต่มันไม่โตเล็กสังเกตดูละ เราก็เลยตั้งเลย ตั้งเลยนะคะ ถ้ามันติดเดี๋ยวเราค่อยมาแบบกรีดกระถางออกก็ได้ เนาะ เนี่ย ตรงนี้ใกล้ๆกันก็เป็นพริกเล็กเด็ดยอดเรียบร้อย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะนาวที่เล็กตอนกิ่งจากแม่พันธุ์ของตัวเองนะคะ เล็กเรียกว่า มะนาว ของแม่นะ แบบมันเปลือกบางแล้วก็หอม นะคะ ตอนมา เยอะเหมือนกัน โอเค ถ่ายให้ดู นะคะ การปลูกเริ่มจากเล็กๆน้อยๆของเรา นี่ก็เป็น ไม่แน่ใจว่ามะกรูดหรือส้มนะ ใบมันเหมือนกัน อันนี้เป็นมะลินะคะเพิ่งย้ายมาใหม่ ดินเก่ามันไม่ค่อยได้รดน้ำก็เลยไม่สวย อันนี้มะกรูดค่ะแน่นอนเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นส้ม เพราะมะกรูดมันจะมีแบบว่า คือมันจะมีหนาม นี่มะกรูด 100% ใช่เลย หอมใช่ อันนี้เป็นกระเพราค่ะ เราก็จะปลูกสมุนไพร ไว้ หอมค่ะ เด็ดใบเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็โต อันนี้เกิดจากเมล็ดนะคะ เกิดเองด้วย จากต้นเดิม โอเค สุดท้ายพาดูมะเขือเทศเกิดเอง จากต้นเดิม เม็ดเดิมนะคะ เนี่ย ซ่อนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ก็เลยรดน้ำไว้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ เดี๋ยวมันก็จะแตกยอด อันนี้ก็พริกค่ะ เด็ดยอดหลงตัดไป นี่ อะไรที่กินได้เราก็ปลูกนะคะ นะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อ โอเค แค่นี้นะคะทุกคน หวังว่า จะ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนแบบมาปลูกนะคะ เพราะว่าเล็กมีความสุขกับการปลูกมาก แล้วก็มานั่งชื่นชมนะ ผลงานของเรานะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า